สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามากับโปรเจกต์ Max Payne สาม ย้อนวัยกันนิดนึงฮะ เรามาเริ่มกันเลยครับ เราเป็นลอง chapter แรกกันก่อนครับ เอาความลับเป็นยากเลย ไม่ โอเคครับ เริ่มกันเลยครับ อ่า นี่ครับลุงแม็ก ประวัติของลุงแม็กก็คือลุงแม็กเขาเสียภรรยาแล้วก็น่าจะเป็นลูกสาวครับในในนิวเจอร์ซีย์เขาก็เลยหนีมาทำงานที่ซาเปาโลบราซิลนั่นเองครับ โอเคครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
I don't know what the fuck that was. Let's go.
อันนี้ครับ มีคนจับตัว
Things had gone from fine to fucked up in about a second, and now there were two idiots at the wheel.
บอนโกโรดิ โกบอนโกไป นะครับเป็น เป็น นายจ้างของแม็กเองครับ
Clear.
อ่า คนไอ้ผมยิกนี่ก็คือพัซโซ
Got this floor?
Sure.
All right, look after yourself, bro. Stay safe.
It wasn't my own safety I was concerned about, trophy wife or not.
ไปฮะ ลุยเลยฮะ
I'd said I would protect the girl.
ใจเย็นพ่อหนุ่ม โอ้โห มาเลยก็บูแรงเลย ไปครับ
That was the boss lady, only this time she wasn't calling for more liquor in her cocktail.
โอ เค เล่นเปียโนแหม่ลุงแม็กไม่ไม่ใช่เวลาแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เวลาเล่นเปียโนแหม่เพราะซะด้วย อ้าวอ้าวเพี้ยน เพี้ยน
It wasn't the time,
อ้าวสรุป ลุงเล่นเป็นปะเนี่
and I was still a little rusty.
ย
But the tune was coming together.
โอเคฮะ เรา ลุยกันต่อเลย
Just as this new start of mine was about to come to a shuddering halt.
เราตามหา ตามหาร่องรอยครับ ในเกมมันมีครูกี่อันเลย มีครูสองอันเราเก็บหมดแล้วครับ โอเค
She was out on one of the balconies, and I hoped, not about to be thrown off it.
โห ประติมากรรม เลือดเลยทีเดียว ครับ เก็บ ยาไปครับ
The same in any language.
เกมนี้ค่อนข้างจะเหมือนจริงครับ โดนยิงแบบไม่กี่นัดก็มองเท่งแน่นอน อืมโจรจับไฟเบียนาไว้ครับ
Don't be stupid! Don't be stupid! Let it go! Let it go!
ปล่อยเธอ ปล่อยเธอมาน่ะ
It might have been stupidity or drunkenness, or maybe both,
ลุง แม็กกำลังหาวิธีว่า
but before I knew it, I was back taking insane risks, trying to save fallen women.
เราจะช่วยไฟเบียนาไงดีนะ โอเคครับ ผมว่าลุงแม็กโดด นั่นไง โดดไป หัวแตก
Tranquila!
โอเคครับ
Tranquila!
ช่วยไฟเบี ยนาไว้ได้ครับ
Nós cuidamos disso. Nice work! Now you need a hand?
ต้องการไหม ทำมือไหม
No, you?
ไม่กินายคิดว่าไงอะ
Where the hell's Rodrigo?
I don't know, man.
โรดิโก้อยู่ไหน ฉันก็ไม่รู้อ่ะเพื่อน เปลี่ยนปืนครับ
Thanks.
สงสัยปืนน้ำเข้า
Someone's gotta go find him.
โอเคฮะ
Está tudo sob controle agora. Fica tranquilo.
โอเคครับ ลุยกันต่อเลย เหมือนแม็กกำลังจะลงไป
I imagined the elevator doors opening to a firing squad of muzzles.
ช่วย บอนโก้นะฮะ
Far as I could see it, the one thing my plan had going was that no one else would be stupid enough to pull this move.
โอเคครับ ไป บุกกัน เฮ้ย มาแล้ว
Where's Bronco?
ไปไปฮะ บอนโก้อยู่ไหน ไม่มีตังค์กินข้าวนี่เนี่ย นายตายเนี่ย เฮ้ย อย่าหลบสิ ออกมา เรียบร้อย ลุงแม็ก The Matrix นั่นเองฮะ
They weren't waiting on my say-so. I had to move.
ครับ เรากดใช้พยาบาลโดยการกดแท็บนะครับ ก็ลดไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของของเลือด ผมว่ามันไม่ค่อยดี เฮ้ย เอ้ย นี่ไงครับ เวลาเราโดน โดนยิงใกล้ตาย มันจะสโลว์แล้วก็กดใช้ยาอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมยามันจะลดจากสาม จากสี่เหลือสาม โอเคครับ เดินต่อเลย
It looked like they were taking him out through the basement. Maybe I still had a shot.
อืมลุงแม็กคิดว่า พวกโจรน่าจะเอาบอนโก้ไปทางใต้ดินนะฮะ
Rodrigo was too rich a prize for them to throw away. Sure, I'd have to work hard to get him back, but I knew the bad guys would want the boss alive almost as much as I did.
โอ้โห got a many company เลยทีเดียวแม็ก ขอแบบทีเดียว ทีเดียวฮะ ออกมา เรียบร้อยฮะ หัวแตก
They weren't far ahead. Once I opened the door, I'd actually have to come up with a plan.
อันนี้ผมกลับมาเล่นใหม่นะครับ จริง achievement ก็ปลดล็อกไปบางอย่างแล้วครับ เก็บกระสุนแป๊บ อ่ะ กระสุนเต็มละ แปนต่อเลยครับ โอเค ถ้าใครเคยเล่นภาคหนึ่งภาคสองมานี่น่าจะคุ้นชินกับการ slow motion ของลุงแม็กภาคสามเป็นอย่างดี
Another parking lot rattling with gunfire.
ครับ Max Payne มันมีทั้งหมด สามภาคนะครับ
Was I too late?
เฮ้ย อะไรนะ มีไหม เฮ้ย อะไรไวๆ ว่ามีแน่เลย นี่ไง เรียบร้อย นั่นไง โรดริโก้ แม็กช่วยด้วย
Rodrigo!
โรดริโก้ มาช่วยแล้ว ยิงแล้วยิงยัง ยิงไปฮะ เรียบร้อยไม่ได้หนียางแตก ขอกิน ยาก่อนบุยครับ
Stay down, Mister Bronco!
หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยพลาด โอเค
Mister Bronco!
บอนโก้ น่ยังมา นั่นอีก ยิงขาหนึ่งดอก ปึ๊บ อือหือ เตะบอลไม่ได้แน่นอนฮะ แต่ถ้าเป็นซ้ายก็อาจจะเตะได้
You're okay. You're okay. You're okay. Come on, get up. Come on, get up.
ไปแล้วบอนโก้ลุกขึ้น
You're okay.
โรดริโก้
Come with me.
มาผม
It's okay.
โอเค มันเรียบร้อยแล้ว
Stay right here.
นั่งตรงนี้นะ อันนี้ใครเนี่ย
Ei, vocês aí! Que porra vocês estão fazendo?
โอ้โห ยิง เลย
A justiça local?
Que porra você acha que é, falando com meus homens assim?
ผมไม่รู้กันเหมือนกันมัน เถียงอะไรกันแต่ผมว่า
Você acha que tem o direito de matar as pessoas a sangue frio, Becker?
น่าจะเถียงว่า เฮ้ยฆ่าผู้ร้าย ทำไมอ่ะอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของแกนะ
Cala a boca, cuzão!
ผมว่าอะไรประมาณนี้ครับ
Continua dando multas. Não põe o nariz onde não é chamado.
คนขวาก็น่าจะเป็นเสื้อเทาน่าเป็นตำรวจธรรมดา
Vamos!
นี่จะเป็นพวก
Chama uma ambulância!
คอมมานโด ดูแต่งตัวคอมมานโดอะ
Fuck.
Meu Deus do céu.
โอ้แย่ เลย
You did good, Max.
ทำดีแล้วแม็ก
You say so.
ใจกุญแจโซ่
Don't look so good.
ตูไม่ดีเลย นะ
Hey, what could be better, huh? The good guys are reunited, and the Comando Sombra are dead.
เออ มันก็ดีแล้วนี่
I guess. So who's this guy?
นั่นคนนั้นใครนะ
I don't know.
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
Some kind of cop.
น่าจะเป็นตำรวจนั่นแหละ
Uh, different branch of the police. Not U F E, but uh, normal cops.
ตำรวจ ธรรมดาแหละ
I don't know about this stuff, politics. Everywhere politics. Shit, Max, you look kind of beat up. Let's get this lot home, and then I'll, I'll get you home too.
<laughs>
Come on.
โอเค ทำดีครับ แม็กทำดีแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็จบ part หนึ่งไว้แค่นี้ กดฝากกด Like กด Subscribe กันได้นะฮะ เดี๋ยว part ต่อไปตามมาแน่นอนครับ